ย้อนวันวานไปกับเกมโปเกมอน เกมคลายเครียดของเราอีกแล้วครับวันนี้ มาเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมตอนนี้เป็น closed beta อยู่นะครับ กำลังจะเข้าไทยเร็วๆนี้ เกมโปเกมอนขวัญใจเด็กๆเอ้ยมันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ และภาคนี้มันอยู่ใน Game Boy Color นะครับผม เอาวิวัฒนาการใหม่มา modify ใหม่นะครับผม ในเวอร์ชั่น ของออนไลน์ด้วยครับผม สวัสดีวันหยุดอีกวันหนึ่งครับผมมา ชื่อแม่งซ้ำกันว่ะแม่งออนไลน์ว่ะวันนี้เราจะเป็น เทรนเนอร์โปเกมอนด้วยนะ วันแรกของเราครับผมกับการสร้างตัวกับยอดดาวน์โหลด 100,000 ดาวน์โหลดเปิดเพียง1วันโปเกมอน ใครที่เคยเล่น Game Boy Advance Game Boy Color Game Boy แบบไม่มีสีเคยปะครับยุค 90 โอเค เราไปจับโปเกมอนกันเดี๋ยวเกมจะเป็นแบบแนวแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันตอนนี้ผมก็ โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันแรกด้วยนะครับผมเฮ้ย level up อีกแล้วเหรอวะ ยังไม่ทำอะไรเลยสวัสดีครับคุณลุง สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอนนะครับคุณชื่อโอ๊คหรือเปล่า special อะไรเนี่ย level up อีกแล้วครับผมตอนนี้ เราจะต้องไปเลือกโปเกมอนกันครับผมคุณชอบโปเกมอนแบบไหน มีให้เลือก3สายพันธุ์แน่นอนผมต้องชอบไฟครับผม ผมชอบอามาเกดอนเอ้ยมันชื่ออะไรวะอามาเกดอนซาลาแมนเดอร์เหรอเฮ้ยมันจิ้งจกน้ำ ยังไงก็ธาตุไฟไว้ก่อนครับผม มันจะมีให้3ตัวระหว่างไฟน้ำ แล้วก็พืช ไอตัวนี้แหละครับผม แชมแมนเดอร์ จิ้งจกน้ำเอ้ยจิ้งจกไฟ <laughs> ร่างพัฒนาการอามาเกดอนมังกรนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ จะไปเริ่มจับโปเกมอนกัน ตอนนี้เราก็พยายามจะดูโปเกมอนอยู่นะครับผม จะเจอโปเกมอนไหมเอ้าเราเจอแล้วครับ ตัวแรกของเรา เจอไอตัวแรดนี่กากมากเลยนะฮะต้องบอกเลยว่ามันสู้กับ monster เราไม่ได้หรอก โปเกมอนเราโหดกว่าเยอะ โอเคครับ EXP 2,000 แล้วก็ up level กันไปกับผู้จัดการด้วย โอเค ตอนนี้เขาก็สอนให้ up monster นะฮะ EXP ที่ได้มาไป up ความแข็งแกร่งของโปเกมอนเราด้วยนะครับ โอเค เอ้า เราต้องปะทะกันนะเนี่ย เอาอีกแล้วครับผม โปเกมอนสาว จะควักอะไรออกมาเล่น อ๋อ แม่งแพ้ทางเรา มันเป็นธาตุพืช แต่เราเป็นธาตุไฟ โอเค ทีเดียวก็แพ้แล้ว ทีเดียวก็แพ้แล้ว เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็จะเป็นการจับโปเกมอนเพื่อเพิ่ม มี monster โปเกมอนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับผม เราต้องไปหามอนโปเกมอนนะครับผม อีกตัวหนึ่ง เพื่อจะมาสำรองเวลากรณีที่แพ้ด้วยนะฮะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปจับโปเกมอนที่มีชื่อว่าปิกาจู ตอนนี้ก็ต้องไปจับปิกาจูก่อนนะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นของทางเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผม ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีอะไรสำหรับการเติมตังค์ VIP นะครับสำหรับใครที่อยากเป็น VIP ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นี้ก็คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาดาวน์โหลดแล้ว ตอนนี้มันเป็นช่วง Close Beta ใครที่เล่นในช่วง Close Beta จะได้รับรางวัล สิทธิพิเศษจาก ID อื่นๆด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาเล่นในช่วงนี้ด้วย แล้วปิกาจูกูอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วครับผมปิกาจู ท่าแรกไปก่อนครับผม โดนอีกแล้วครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมบอกเลยงานนี้ไม่เท่าไหร่ ได้เวลาจับแล้วครับผมนี่คือเขาเคยสอนนะครับเบสิกเบื้องต้นโปเกมอน โอเค เรียบร้อยครับผมสำหรับปิกาจู โปเกมอนเริ่มต้นด้วยนะครับสำหรับนักเดินทางทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เลเวล7ไปแล้ว นะครับ โอเคครับผมเราต้องไป challenge ต่อ อ้าวเราต้องเจอกับมันอีกแล้วเหรอนี่ โปเกมอนนักเดินทาง มันจะควักอะไรออกมาเล่นตัวอะไรวะเนี่ย จัดไปไม่คณามือ อ่ะ มีโหมดให้คูณ2ด้วยนะครับผม เร่งความเร็วสำหรับเกม Battle สลับกัน เป็น turn ครับผม turn based อ่ะเขาเรียกว่า turn based อะแหละ เรียบร้อยสัตว์ฉากเดียวจบ up level กันไป ขวด EXP นี้ทุกๆ ครั้งที่เราโจมตี monster หรือว่า สำเร็จการต่อสู้เราจะได้ขวดยา EXP มาเพื่อเสริมโปเกมอนของเรานะครับพี่น้อง เจอไอแว่นอีกแล้วครับ งานนี้ ภาพก็สวยใช้ได้นะครับผมสำหรับเกม MOBA เกม mobile ด้วยนะครับผม mobile โทรศัพท์ที่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ ตอนนี้เปิด closed beta อยู่นะครับผมจะเข้าประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับสำหรับเกม Pokemon Turn Based ผสม Game Boy Advance Adventure ต่างๆ นานา วันนี้เราก็มารับของฟรีกันไปครับผม กับ โปรโมชั่นผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือ แคปซูล ที่ตรงนั้นมีโปเกมอนให้มากมายให้คุณได้จับเลือกสอยกันครับผม และนี่คือโปเกมอนฟรีด้วยนะครับผม เราจับได้ ตัวเต่าน้ำมา เอามาเป็นพวกเราอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ แล้วกลับมาอัปเดตกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อน นะครับ สำหรับใครที่จะดาวน์โหลดมาเล่น เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ รับ EXP กันไป ด้วย